ว่า
น้องวายอัปเดตอาการหน่อยโลกขาหายเจ็บหรือยังยังไงครับ
อาการขาหน่อย
ก็เพิ่งวันนี้เพิ่งไปถอดไหมมาครับ ก็เจ็บอยู่ครับเมื่อกี้ขายเสื้อโดนเหยียบไปแล้ว
เป็นไงไปซนอะไรอีท่าไหนถึงได้แบบว่า
ไปเดินไปเซเว่นนะพี่เราไม่เห็นแก้วครับ แล้วเดินมันเฉือนไปก็ไม่รู้สึก
อ่า
รู้สึกอีกทีก็แบบหน้าซีดแล้วพี่ เลือดออกไปเยอะ แล้วแบบ
ลึกมากไหมครับแผล
เย็บเป็นสี่เข็มครับ เย็บสี่เข็ม
แฟนคลับก็เป็นห่วงกันมากเลย
ก็เป็นห่วงครับ แต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ตังค์ซื้อทายาให้ไหมฮะ
ไม่มีเลยพี่
โอบ <laughs>
ซึ้งซึ้ง
เออ
ซึ้งแล้วเนี่ยไม่ยอมทำอะไรให้เลยนะ
เห็นว่าต้องงดรับงานไปไหล
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
เห็นว่าใบต้องลดงดรับงานไปไหล
ใช่ครับ เพราะใส่รองเท้าไม่ได้ต้องใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวครับ
เป็นไงเสียรายได้ไปเยอะ
มา ไม่เป็นไรพี่ก็ อันไหนที่เราไปได้แล้วก็จะไปครับ อันไหนที่แบบมันจำเป็นที่ไปไม่ได้ก็ต้อง ก็ขอหยุดงานมันไว้
กัปตันไปดูแลที่บ้านอะไรบ้างไหมคะ
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับเพราะต่างคนก็ต่างยุ่งกันครับทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่องงานด้วยครับ
เหงาไหมครับเวลาออกงานที่ไม่มีพี่ไว้
ใช่ครับ
เบื่ออยู่กันจนเบื่อแล้วตอนนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs>
เหมือนช่วงนี้กระแสแบบ
เออ
คู่จิ้นแรงมากเลยเป็นยังไงบ้างตอน
ก็
ก็
ก็รู้สึกก็มันก็เป็นอีก
ดีใจครับ
ก็ดีใจนะครับที่แบบคอยให้การตอบรับกระแสคู่จิ้นของผมกับพี่ไว้และคู่อื่นๆอีกหลายคู่ด้วยครับ
ใช่ ใช่ครับ
แฟนคลับยกให้เป็นคู่จิ้นแห่งปีไปแล้วตอนนี้ยังไม่สิ้นปีเลย
ฮะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าจะได้เป็นคู่จิ้นแห่งปีกันหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
มีคล้อยตามกันบ้างไหมคะ
ร้อยตามกันไหม
มีคอยตามกันไหม
มีคล้อยตามว่า
อ๋อไม่มี
อินกันแบบว่า
อินในบทอะไรเงี้ย
พี่น้องพี่น้อง
เอออ่ะวันนี้มาออกงานคู่กับ Love Sick ไอ้เมฮอร์โมนด้วย
ฮอร์โมน
ก็รู้สึกดีใจครับก็เหมือนแบบเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับแบบฮอร์โมนเรา
ก็รู้สึกดีใจ ใช่ครับเจอก็โอเคก็
ก็รู้สึกแบบเหมือนเป็นเป็นเพื่อนกันครับแบบทางเราก็ต้องยอมรับว่าเขาแบบมีการแสดงที่ฝีมือที่ดีเหมือนกันเราก็ต้องแบบ
พี่น้องกันนะครับ ใช่
ก็เคารพพวกพี่พี่เขาก็รู้สึกแบบแบบเป็นพี่น้องกันครับไม่ได้
ได้คุยกันไหมคะ
ได้คุยกันครับก็ถ่ายรูปกันก็ผมยังเขินเลยอะ
ก็คุย น้องเขาก็หวัดดีก็ก็รู้จักกันมาก่อนครับเพราะน้องไว้ก็เล่นฮอร์โมน
เกรงไหมเกรง มีถามทักษะการแสดงอะไรจากเขาบ้างไหมจ๊ะ
ก็หวัด ไม่ได้ถาม
เวลาไม่พอ
ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรเยอะครับ
เออ
เออเหมือนหลายคนแบบ
เออ
เหมือนว่าเออจะ
จับคู่เราไปคู่กับคู่นึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จะไปเปรียบเทียบกันอะไรอย่างนี้เหมือนเหมือนเรามาแทนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่แทนที่หรอกครับก็เราก็ไม่ได้จะไปแบบไปแบบยังไงอะพี่ไม่ได้แบบไปเอาหน้าอะไรของเขาก็เราแบบไปด้วยกันก็ได้เราแบบไม่จำเป็นต้องแบบไปขัดแย้งกันนะครับ
ก็เป็นเพื่อนร่วมวงการกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับเป็นเพื่อนกัน
ซีเรียสไหมคะถ้าแบบมีเรื่องอย่างนี้
ก็อยากให้ทุกคนลองคิดว่าแบบไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันทั้งคู่มันจะได้แบบมีแฟนคลับรักมากมายจะได้ไม่เกลียดกันนะครับ
ตอนนี้มีงานคู่ติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับ
ช่วงนี้ก็มีทั้งงานคู่ทั้งงานแยกด้วยครับเพราะว่าแบบตอนนี้ก็ไปร่วมๆกับเพื่อนๆอีกหลายคนครับบางงานก็ไปสลับกันไปครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงว่างระหว่างจะทำซีซั่นสองเนาะมีอะไรที่แบบให้แฟนๆหายคิดถึงไหม
ก็ตอนนี้ก็มีงานอีเวนต์เข้ามามากมายครับ
อีเวนต์ถ่ายพวกถ่ายหนังสือ
ก็ ถ่ายหนังสืองานอีเวนต์ตามห้างต่างๆ ก็สามารถติดตามในแฟนเพจ Love Sick แฟนเพจของนักแสดงแต่ละคนได้นะครับ
เห็นว่าจะมี box set ซีซั่นหนึ่งอะไรออกมาด้วยหรือเปล่าครับหรือ
ใช่ครับมีครับแต่กำลังทำอยู่ป่ะจะเสร็จแล้ว
กำลังทำอยู่ครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่าจากเรื่องบล็อก
แล้วซีซั่นสองอ่ะ
จากเรื่อง box set นี่แหละมันเลยมีประเด็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอะไรกันยังไง
ก็เรื่องนี้พวกนักแสดงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าเกิดแบบนักแสดงหรือทีมงานทำอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
เราได้อ่านไหมคะกับ
ไป
ก็พวกนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพวกนี้ก็มีงานเยอะเหมือนกัน แล้วทั้งเรื่องเรียนด้วยครับ ก็เลยไม่ได้แบบติดตามข่าวเท่าไหร่
เครียดไหมคะ
ก็
เครียดครับเครียดมาก
ก็เครียดบ้างครับที่แบบบางคนก็รู้สึกไม่ดีกับเรา แต่ก็อย่าเกลียดเราเลยนะครับเพราะพวกเราก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนอยากให้รักเหมือนเดิม เราจะได้แบบมีแฟนคลับขอให้กำลังใจเราแล้วแบบเราก็ให้ความรักตอบแทนแฟนคลับทุกคนครับ
ไว้เครียดยังไงบ้างครับผม
ก็มีคนมาว่าเราทำไม่ดีอะพี่ก็ปกติก็เป็นคนแบบ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วแต่แต่วันนั้นแบบ เออเรางงว่าทำไมเราทำอะไรผิดไงอย่างเงี้ยแบบทำไมต้องมาว่าเราแล้วก็ ต้องพาดพิงถึงครอบครัวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับก็
อยากจะฝากบอกอะไรคนที่เขาไม่เข้าใจเราบ้างไหมคะ
ก็ ก็อยากให้เข้าใจผู้ไว้แล้วก็เพื่อนๆทุกคนว่าแบบเราตั้งใจทำงานเต็มที่แล้ว ก็อะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังนอยอยู่ไหมคะ
ก็ ไม่ค่อยแล้วครับ
<laughs>
เห็นว่าวันที่เปิดงานที่ล่าสุดนะที่มีจัดฉากอะไรเห็นว่ามีอยู่ฉากหนึ่งถูกพูดถึงมากเลย อี พี สิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะได้ทราบประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ที่ที่แบบว่าเป็นฉากที่ไม่ได้ฉายเลย
อ๋อก็ตอนนั้นก็เหมือนแบบตอนแรกเราก็ไม่ได้กะจะเอามาฉายอยู่แล้วอะครับทั้งทั้ง
อ๋อ
ทั้งทั้งในซีรีส์ด้วยทั้งในโรงด้วยครับ แต่ก็เหมือนแบบก็ทีมงานก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะให้แบบเกิดเรื่องดราม่ามากมายขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนก็แบบใจเย็นๆลงมันก็ไม่ได้ฉากแบบ
อยากให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายแบบ ว่าทางนี้ก็มีปัญหาบ้างว่าทางผมพวกเราก็มีปัญหาเองแล้วก็ทางทีมงานพี่เขาก็มีปัญหาก็
เราก็ เราเราไม่ได้เก็บไว้ให้แบบดูด้วยตัวเองหรอกครับแต่แบบอาจจะมีปัญหาปัญหาบางอย่าง
เออไม่ได้เก็บไว้แบบ ใช่เป็นปัญหา
เพิ่มเข้ามาครับ
ทางทีมงานก็ออกมาบอกว่าแบบว่าเป็นเพราะว่าครอบครัวของนักแสดงท่านหนึ่งไม่ค่อยโอเคกับฉากนั้นนะ
ก็ก็ทั้งคู่ด้วยครับที่แบบก็ต้องแบบเข้าใจก็แบบต้องต้อง
ฉะนั้นมันดูแบบก็กระแสแบบใส่ชุดนักเรียนด้วยไงพี่มันก็เลยทำแบบเออฉากนั้นออกมาแล้วแบบมันจะดูไม่โอเคอะ
แล้วอย่างนี้ในซีซั่นสอง
การปรับเปลี่ยน
ก็บทเหมือนเดิมแน่นอนครับแต่แบบอาจจะเพิ่มเพิ่มแบบทั้งเพิ่มความพัฒนาของนักแสดงแล้วเพิ่มเนื้อหาเข้ามาเพิ่มนิดหน่อยอะครับ
เหมือนหมดเหมือนเดิมครับ
อาจจะต้องมีฉากต้องระวังเพิ่มเติมไหมครับกับซีซั่น
ใช่ครับก็ก็ต้องระวังรอบคอบกันเพิ่มเติมครับทุกคนด้วยครับทีมงานด้วยทั้งนักแสดงด้วยครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเรากับทีมงานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนาะ
ไม่มีปัญหาครับก็ทุกคนก็เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมครับ
ไม่มีครับ
ผมรักกัน
อรรถรสมันจะเปลี่ยนไปไหมครับ ถ้าจะต้องแบบข้อจำกัดเพิ่มมากขึ้นแบบนี้เวลาทำ
ก็ไม่ไม่มากหรอกครับ เพราะแบบเราก็ไม่ได้เน้นไปเนื้อหาที่แบบแสดงความรักแบบรุนแรงมากเกินไปครับ ส่วนมากเป็นความรักแบบเหมือนเพื่อนรักกันอะไรแบบนี้ประมาณนั้นมากกว่าครับ
เจอข่าวแบบนี้ <laughs> ตลอดเลยไว้เป็นไงว่า
ก็
ชินไหมกับวงการอะไรอย่างนี้
ก็ก็ชิน
เราทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันจะตามมาต่อไปในอนาคตยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
ก็พยายามไม่อยากไม่อยากสนใจอะครับว่าใครด่าอะไรเขาจะว่าอะไรเราก็เรา ถ้ามีคนมาพูดก็จะปรับตัวเองครับ อะไรที่แบบคิดเครียดแล้วก็ไม่อยากรับรู้แบบ รู้ไปก็รู้สึกท้อ
ตันล่ะ
ก็ปล่อยวางบ้างบางเรื่องบางเรื่องถ้าเกิดสามารถแก้ไขได้ก็จะพยายามแก้ไขครับ แต่ถ้าเกิดบางเรื่องที่จำเป็นจริง ๆ ก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบทำให้คนดูทุกคนรู้สึกอืมไม่ happy กับตัวของเราครับ ผมก็ขอโทษด้วยจริง ๆ นะครับ
ติดตาม
น้อยไหมครับกับการท้อแท้
ก็ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็นอยครับ แต่แบบคิดว่านอยไปมันจะได้อะไรขึ้นมาครับ ไปปรับแก้ไขตัวเองจะดีกว่าครับ
ค่ะฝากซีซั่นสองหน่อยเร็วให้
ก็ฝากติดตาม Love Sick The Series ซีซั่นสองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยยังไม่มีแผนในการ
ถ่าย
เริ่มถ่ายครับ ก็ต้องรอติดตามกันไปก่อนครับผม
ฝากไว้ด้วยฝากหน่อย
ก็ฝากซีซั่นสองด้วยนะครับว่าพวกเราจะจิ้นกว่าเดิมหรือเปล่าแล้วก็อย่าทิ้งพวกเราไปไหนนะครับ
สัญญาว่าจะพัฒนาการแสดงด้วยใช่ไหม
สัญญาครับ
โอเค